พอเราได้ ฝัก CACTUS มาแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการ แคะเอาเม็ดของ CACTUS นะครับ เอาเฉพาะเมล็ดนะครับ เอาเนื้อทิ้งไป นะครับ อ่าพอได้เมล็ดแล้วเราก็จะไปทำการตากแดดนะครับ สองถึงสาม วันนะครับผม หลังจากที่เราตากแดดมา สองถึงสาม วันนะครับเขาก็จะแห้งแบบนี้นะครับ เป็นเม็ดแบบนี้เราก็สามารถ เอาไปเพาะไป เพาะเมล็ดได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่เพาะในตอนนี้เราก็จะเอาเก็บไว้ใน ซองที่เก็บเมล็ด นะครับ เก็บไว้นะครับ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณถึงหนึ่งปีนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ เราก็จะไปเพาะปลูกเราจะไปเพาะปลูกกันต่อนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนายชยพล วิเศษรัตน์ ม ห้าทับสิบเอ็ด เลขที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราจะไปปลูกพืช ต้น CACTUS นี่ครับ ต้น CACTUS นะครับ ก็คือเมล็ดมัน โอเค เราจะไปปลูกกัน ไปเพาะเมล็ดกัน ไปครับ ถึงขั้นตอนการเพาะเมล็ดแล้ว เราจะนำดินใส่นะครับ ข้างในนี่จะมีถ่าน อ่า ทีนี้เราจะนำนำดินพีชมอสนะครับ อ่า เป็นดินที่สะอาด ทีนี้ เราก็เอากบเข้าไปเลย ให้มันเต็ม ให้มันแน่นๆเลยนะครับทุกคน แน่นแล้ว อ่ะ จากนั้นเราจะผสมน้ำยาสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับ ก็คือ บี หนึ่ง นี่คือ เอ่อ น้ำยาเร่งราก กับ ตัว ตัว เอ่อ ยา ป้องกันเชื้อรา อ่า เราจะผสมสองยาตัวนี้นะครับ ที่เราผสมไปแล้ว ทีนี้เราก็จะนำ อ่า ถังที่เราเตรียมไว้แช่ลงไปนะครับ แช่น้ำไว้เฉยพอให้มันอิ่มตัว จากนั้นเราก็จะเพาะเมล็ด โอเค เดี๋ยวเรามารอดูสักครู่ครับ เราแช่น้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็นำเมล็ดที่เรา ปาดได้ มานะครับ เพื่อมาปลูก โอเค เทใส่มือนะ ค่อยๆวางโรยไปทั่วๆนะครับ ไม่ต้องให้มันติดกันมาก โรยไปเลยครับ โอเค ให้ ไม่เทไปเยอะนะครับ เพราะว่าบางเม็ดอาจจะตาย บางเม็ดอาจจะเกิดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ให้ทำการเกลี่ยลงที่ดิน กดนิดหน่อย บีบนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะเอาถุงพลาสติกนะครับ เราก็จะเทน้ำที่ ที่เราแช่ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่นะครับ ถุงใส่ข้าวแกงแต่ขอให้เป็นถุงใหญ่ๆนะครับ ที่เพื่อที่เราสามารถ มัดได้ มัดแน่นๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้า โอเค นี่ครับ ข้างใน เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ เรามารอดูผลอีก สองอาทิตย์นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เรารอดูกันเลยครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่เราเพาะเมล็ดไว้เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มาเลย นี่นะครับ ตัวที่เรา เพาะไว้แล้วประมาณสองอาทิตย์นี่จะเป็นเอาจะออกเขียวๆหน่อยนะครับ
ดินปลูกนะครับก็จะมีในส่วนของนะครับ หินภูเขาไฟ มี หินเพอร์ไลท์นะครับ เวอร์มิคูไลท์นะครับแล้วก็ ในส่วนของ ดินนะครับ อาจจะเป็นดินดินที่ขายตามท้องตลาดเป็นถุงเหล่านี้แหละนะครับแล้วก็มีใบก้ามปูนะครับเป็นส่วนผสมกันนะครับ แล้วก็อาจจะใส่ในส่วนของ อย่างอื่นที่มีที่แต่ละสถานที่เขามีกันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ดินปลูกคือดินปลูกนี่ข้อสำคัญก็คือทำให้ เขาร่วนนะครับ ไม่อมน้ำไม่แฉะจนเกินไปชื้นได้แต่ไม่แฉะนะครับให้เขาร่วนๆเพราะกระบองเพชรหรือ CACTUS เนี่ยนะครับเขาจะชอบความโปร่งๆของดินมากๆนะครับ ความโปร่งของดินสูงนะครับเพราะว่าถ้าไม่โปร่งจะทำให้รากของเขาเน่าได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับผม อ่านี่ก็คือการเตรียมดินนะครับที่เราจะเอาไป ปลูก CACTUS สำหรับ ต้นต้นเล็กที่เราเตรียมไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับไป ครับทีนี้พอมันโตเราก็จะเริ่มแยกนะครับแยกออกไปทำไมแยกออกเพราะว่า เขาเบียดกันแบบนี้มันจะทำให้เขาไม่โตนะครับเราก็จะต้องแยกออกไปให้เขาอยู่ใน ที่ที่จะทำให้เขาเติบโตไปได้นะครับเราก็จะมาดูว่าเนี่ยเราก็จะแยกออกโดยการที่ อย่างเงี้ยนะครับ แซะลงไป เพื่อเอามา นี่นะครับอย่างนี้ เราก็จะเอามาจิ้มลง กระถางเลยนะครับ จิ้มลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จิ้มลงแยกออกแบบนี้นะครับ นี่ เอามาทั้งรากนะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือเราต้องระวังในส่วนของ ไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนจนเกินไปนะครับ เพราะถ้ากระทบกระเทือนเขาอาจจะแบบไม่โตแล้วก็แคะแล้วก็ตายไปได้นะครับ นะครับเราก็ จากที่เราเพาะเสร็จแล้วเราก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้หินนะครับหินแม่น้ำหรือ ดินญี่ปุ่นหรืออะไรก็ได้นะครับมาทำการ รองไว้เพื่อไม่ให้เขาล้มนะครับ อันนี้เราก็จะใช้หิน ดินญี่ปุ่นนะครับรอง รองไว้ รองให้ทั่วนะครับ แล้วก็เกลี่ย พยุงให้เขาเวลาถ้าเขาโตแล้วเขาจะไม่ล้ม เท่านี้นะครับ ขณะที่แบบว่าก็ ยังไม่พร้อมยังยังต้องรอต่อ นะครับ แล้วนี่ก็คือตัว เพาะของเราที่ ตอนแยกออกมานะครับผ่านไปประมาณ ห้าถึงหก เดือน นะเขาก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เอาไปแยกกระถางเดี่ยวๆนะครับ เอาไปแยกเป็นกระถางเดี่ยวๆใส่กระถางสองนิ้วได้เลยนะครับหรือ เอาไปขาย ตามในท้องตลาดได้เลย นะครับ ก็จะ ก็หลังจากที่เราปลูกเป็น พอตนะครับเราก็จะแยกออกมาเป็นเดี่ยวๆที่อยู่กระถางสองนิ้วแบบนี้นะครับ ซึ่งพร้อมที่จะ เอาไปปลูกหรือจำหน่ายได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่เราปลูกการเพาะเมล็ดเราได้วิดีโอที่เราต้องการแล้ว นี่ก็เป็นผลงาน ที่เราปลูกกันนะครับ ใช้เวลานานมากเลย <laughs> นี่ครับ พร้อมส่งครูแล้ว พร้อมส่งครูแล้ว <laughs> โอเค ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ